สาธุสาธุสาธุ พระพุทธรูป นำมาประดิษฐานที่สำนักสงฆ์
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน
สาธุสาธุสาธุ
ย่อย่อ มันบ่สายบ่สายก็ได้
สาธุสาธุสาธุ
ตั้งดีๆตั้งดีๆแล้วพามา
ซื้อที่พักสงฆ์อิหยังก็ครับเนี่ย
หนองกระดันจันทารามครับ
อ๋อที่พักสงฆ์หนองกระดันจันทาราม
ครับผม
บ้านหยังก็ครับ บ้านหมู่บ้านนะซื้อหมู่บ้านนี่
31พัฒนา
บ่
บ้าน31พัฒนาตำบลตูม อำเภอกันทรลักษ์จังอำเภอศรีรัตน
บ่ในบริเวณนี้นี่บ่ครับเนี่ย
ครับ
บริเวณนี้มันขึ้นอยู่สองอำเภอ
บ่
มันอยู่ของตำบลไหน
อ๋อเขตติดต่อกันพยุกับศรีรัตน์บ่ครับ
พรหมสวัสดิ์ครับ โอเค ดีแล้วมีท่องปัก
สำนักสงฆ์นี่ขึ้นกับบ้าน31พัฒนาบ่ครับหรือบ้านหยัง
ตอนนี้31พัฒนากำลังสร้าง แต่ว่าเขตมันอยู่
บ่หมู่บ้านที่ใกล้ใกล้ที่พักสงฆ์
คือบ้านโนนจานนะครับ
อ๋อบ้านโนนจานบ่ใกล้ที่สุด
ใกล้ที่สุด
ครับผม
อ๋อก็ตรงว่าเป็นของสำนักสงฆ์นี่ก็ตั้งอยู่ในเขตบ้านโนนจานมั้ง
เขตหมู่14
เออเพราะว่ามันใกล้พื้นที่บ้านโนนจานเนาะ
ครับ
อยู่ในหมู่14ของบ้านโนนจานเนาะครับเนาะที่พักสงฆ์นี่เนาะ
เพราะว่าเขตมันเขตต่อเขตครับตำบลตูมกับตำบลพรหมสวัสดิ์ ติดกัน
ครับ